สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุดรจ้า มื้อนี้สาวอุดรพาพี่น้องมาชมบรรยากาศริมทะเลแล้วจ้ะ มาหาหอย บรรยากาศดีดีจ้ะ ลมพัดวอยๆ แข่งสกูตเตอร์นะจ้ะ ดีดีจ้ะ บรรยากาศดีสุดยอดเลยอะ บรรยากาศดีมากเลย เกาหลีจ้ะ อยากไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้ะ สาวอุดรพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ ไป เกาหลีเพิ่นมาตั้งแคมป์ปิกนิกกับหมาเพิ่น เอาหมามา ฮอดแล้วจ้ะทะเล ไปเบิ่งนำกันจ้ะ บรรยากาศงามๆ เนาะ ขี่เลาะริมทะเล สวยจ้ะ เพิ่นมาตกปลา มีกล้องพร้อมเด้ เฮ็ดยูทูบบ่ นี่จ้ะ เพิ่นเต้น อัดคลิปเจ้าของ อุ้ย น้ำทะเลมันบกตัวนี้ อุ้ย บางอัน อันเพิ่นมาเก็บอันหอยว่าจ้ะนะ เพิ่นเก็บหอย สุดยอดเลย เดี๋ยวใกล้ๆ จ้ะ เพิ่นเก็บหอย เก็บอีหยังพุ่นน่ะ คนเกาหลีจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเก็บอีหยัง น้ำทะเลลดตั้งหลายเนาะ ทุกที่ ทุกที่เฮามามันสิมีนี่เด้ เฮาสิลงไป มันสิมีน้ำ น้ำลง ทะเลน้ำลง เขาตกเอาหยังนะ วิวงาม เดี๋ยวสาวอุดรจะพาไปพู้นนะจ๊ะ ที่เพิ่นปั่นจักรยานไปหลายๆ เลยจ้ะ
มาหาเก็บหอยแครงนั่นน่ะ
หาเก็บหอยแครงเลย บรรยากาศสวย เจ้าเต้น แบบบรรยากาศแบบ บรรยากาศดีสุดยอดเลยจ้ะ สาวอุดรพามาแบบ วิวทะเลเนาะจ้ะ น้ำมันลง ช่วงนี้น้ำทะเลลงเนาะจ้ะ ลมพัด บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งน้ำทะเล น้ำลงจ้ะ รถกลับมาหาหอยเนาะ ทะเลสวยๆ มื้อนี้สาวอุดรตั้งใจออกมาเฮ็ดคลิปทะเลมาฝากพี่ฝากน้องนะจ๊ะ แก้เครียดเนาะ บรรยากาศดีๆ อาจจะให้ทุกคนแบบว่าสุขภาพจิตใจดีขึ้นเนาะจ้ะ จ้ะ มื้อนี้สาวอุดรก็เอาบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ